สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าตัวต้านทานหรือตัว R กันนะครับ ตัว R ตัว resistor นะครับ ตัวต้านทานนี่นะฮะ ซึ่งมันก็มีหลายแบบหลายขนาดหลายชนิดนะครับ หลายรูปร่างลักษณะนะครับ ก็ที่ขายกันทั่วๆไปนะครับ ก็จะเห็นได้ก็อยู่ประมาณนี้ก็มีหลายชนิดอยู่เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวที่นิยมใช้กันนะครับ ที่เห็นกันบ่อยๆ ก็เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวต้านทาน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ตัวเป็นตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวสีน้ำตาลนะครับ ที่เห็นกันได้บ่อย ตัวนี้จะเป็นไซส์ขนาด หนึ่งส่วนสี่ วัตต์นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้กันก่อนนะครับ เป็นไซส์ หนึ่งส่วนสี่ วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นค่าผิดพลาด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็น หนึ่งส่วนสี่ วัตต์ ค่าผิดพลาด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งส่วนสี่ วัตต์ แล้วก็จะมีเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็เป็นขนาดครึ่งวัตต์นะครับ อันนี้เป็นขนาดครึ่งวัตต์ ค่าผิดพลาด ห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวนี้ก็จะเป็นแบบ หนึ่ง วัตต์นะฮะ หนึ่ง วัตต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันนะครับ และมันก็จะมีรูปร่างต่างๆที่เป็นตัวอันนี้นะครับ เป็นตัวขาวๆนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่า R กระเบื้องหรือพวก R เซรามิกนะครับ ที่ใช้กัน แบบนี้ก็เป็นทนวัตต์เยอะ ทนความร้อนได้เยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ห้า วัตต์ มันจะเขียนบอกไว้ ห้า วัตต์ สิบ วัตต์นะครับ แต่บางทีมาทั่วไปก็อาจจะเจอได้เป็น สาม วัตต์ สิบห้า วัตต์ ยี่สิบ วัตต์นะฮะ ซึ่งมันก็มีเพิ่มเติมมาอีกนะครับต่อไปก็จะเป็นตัวปรับค่านะครับ ต้านทานที่ปรับค่าได้ อันนี้นะครับ ที่พอจะเห็นได้บ่อยๆ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ เรียกว่าอะไร วอลลุ่มนะฮะ เป็นวอลลุ่มสามขานะครับ ก็หมุนค่าปรับค่าได้ อันนี้ก็จะเป็นหกขานะครับ มีสามขา มีหกขา นะฮะ เป็นแบบวอลลุ่มนะครับ แล้วก็จะอันนี้จะเป็นแบบเกือกม้านะครับเป็นเกือกม้าสามขาอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มีขาสามขา ก็ปรับก็ใช้ไขควงหรืออ่าแบนๆอะไรก็ได้นะฮะ ปรับหมุนปรับได้ อันนี้นะฮะ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนปรับ แล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งตัวนี้ก็เป็นแบบเกือกม้าเหมือนกันนะครับ ซึ่งแบบเกือกม้ามันก็มีหลายหลายลักษณะอยู่เหมือนกัน แต่ที่เห็นทั่วไปก็อยู่ประมาณนี้นะครับอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็น R ปรับละเอียด ปรับละเอียดที่เขาเรียกว่า R Trim Pot นะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็จะปรับได้ถึง ยี่สิบห้ารอบนะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นแต่ละแบบก็จะมีความต้านทานอีก มากมายนะครับ รุ่นนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งส่วนสี่ วัตต์อันนี้ก็จะมีค่า เยอะเลยนะครับ ที่มีขายกันตามท้องตลาดนี่ก็ จะมีค่าที่ละเอียดมากกว่าแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง โดยทั่วไป R ที่มีขายกันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแต่ละแบบแต่ละชิ้นก็เอาไปใช้งานในลักษณะที่ แตกต่างกันนะฮะ แต่ก็จะเป็น เป็นตัว ต้านทานหรือตัว resistor เหมือนกันแต่มีหลายลักษณะหลายคุณสมบัติ ให้เลือกใช้เลือกหาตาม วงจรที่เราออกแบบใช้งานกันนะครับ ซึ่ง ที่มีขายกันเยอะก็จะเป็นไซส์หนึ่งส่วนสี่วัตต์นะฮะ หนึ่งส่วนสี่วัตต์นี้เป็นเป็น เหมือนตัวมาตรฐานที่ใช้ในการออกแบบวงจรกันนะครับ มี ห้าเปอร์เซ็นต์ กับหนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีพวก ครึ่งวัตต์หนึ่งวัตต์นี่ก็จะมี มีใช้กันน้อย น้อยหน่อย วงจรที่ต้องการวัตต์เยอะๆหน่อยนะครับ พวกนี้ก็เป็นวัตต์ทนวัตต์สูงเลยนะฮะห้าวัตต์สิบวัตต์นะฮะ ซึ่งตัว R ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะที่พบเห็นกันได้ทั่วไปนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ